สวัสดีครับ ก็มาอยู่เกม Roblox Map Toilet Frontier นะครับ ผมท็อปซอตแห่ง Channel จี ทู เกียน ก็จะพามาดูไททันทั้ง สาม ตัวนะครับ มหาไททันทั้ง สาม ตัวนี้ก็มีตอนนี้นะครับมี Titan TV Man Titan Cameraman และ Titan Speakerman ครับ ชื่อใน map นี้ก็จะเป็นชื่อว่าไปดูนะครับ ชื่อ ชื่อ ยังยังชื่อ ชื่อ Titan Camera Core ครับ เอ้ย Camera Core นั่นเอง พูดผิดครับมา เดี๋ยวจะไปดูตัวนี้กันนะครับว่า Titan Camera Core หรือ Titan Cameraman นั้น โหดยังไงนะครับ อันนี้ผมจะรีวิวเท่าที่ผมใช้มานะครับ ตอนนี้ผมมีทั้ง สาม ตัวเลยครับ มี Titan Speakerman Titan Cameraman แล้วก็ Titan TV Man นะครับอ่ะ Titan Camera Core หรือ Titan Cameraman ครับ เท่าที่เล่นมาเนี่ย โอ้โห ผมนี่ยกนิ้วให้เลยครับ เรื่องความถึกนะครับ ความถึก คือเท่าที่ใช้มานะครับ เขาจะเลือดน่าจะเยอะที่สุดนะครับ ผมเดานะ คือแบบมันโดนพวกแก๊ง Toilet ในระดับที่ wave ร้อยสิบถึง wave ร้อยยี่สิบนะครับ ไม่รวมบอสนะ damage มันจะแบบดูเบาๆอ่ะ เหมือนเราจะถึกขึ้นนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกัน คือเอาง่ายๆตายยากกว่าทุกตัวนะครับ เท่าที่เล่นมาครับ มาต่อไปก็เรื่อง skill นะครับ skill ของ Titan Cameraman ตัวนี้นะครับ เป็นแบบเวอร์ชั่นแรกนะก็คือมีโล่ครับ แล้วก็เอาโล่ฟาดหน้านะครับ หรือกระทืบลงไปแบบนี้ครับนี่ แล้ว skill อีก skill หนึ่งก็เป็น skill stomp นะครับ คือถ้าเล่นบนคอมพิวเตอร์นะครับ ก็กด X มันจะเป็นการกระทืบเท้านะครับ เห็นไหมครับนี่ อันนี้คือเป็น skill กระทืบเท้านะครับนี่นี่เห็นไหมครับนี่ นี่ครับ มีแค่สอง skill นี้แหละครับ ส่วนไอ้ติดตัวอันนี้ผมผมเดานะ ผมตั้งที่คือความถึกของเขาครับ เลือดเขานี่เท่าที่โดนมาเนี่ยมันลดน้อยมากนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Titan Cameraman เวอร์ชันร่างแรกนะครับ มา เดี๋ยวตัวต่อไป ผมจะพาไปดู Titan Speakerman นะครับ ไปกันเลยครับอ่าตัวต่อไปนะครับ เห็นไหมแกนพลังงานสีแดง ก็ไม่ต้องบอกนะครับว่าคือตัวไหน Speaker Core นั่นเองนะครับมาก่อนอื่นผมก็จะเอา jetpack ครับพกไปงั้นแหละ ตามจริงคือจะมาแปลงร่างให้ดูเลยนะมา เดี๋ยวจะแปลงร่างให้ดูนะครับ เป็น Titan Speakerman นะครับ เป็นร่างแรกนะครับ น้องถามเข้ามาว่าร่างอัปเกรดมายังนะครับ ยังไม่มานะครับ ถ้ามาเดี๋ยวผมจะเงินน่าจะมีเยอะนะ เดี๋ยวผมจะซื้อให้ดูนะครับ แล้วก็จะใช้ให้ดูเลย มีเยอะไม่ใช่อะไรนะครับเล่นบ่อยเล่นบ่อยครับแล้วแบบลุยถึง wave สูงๆอ่ะเงินก็จะได้มาเยอะอีกครับในในเกม ค่อนข้างที่จะได้เยอะนะครับถ้าเราผ่าน wave สูงๆนะครับระดับ พวก พวกเท่าไหร่ล่ะไม่ใช่พวกครับหมายถึง wave ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบขึ้นไปนะครับอ่ะมาดูเลยครับ ข้อดีของตัวนี้นะครับคือวิ่งไกลครับนี่เลยครับทีเด็ดเขาไม่จำเป็นต้องแบบวิ่งเข้าไปใส่หน้าหรือวิ่งเข้าไปกระทืบนะครับ ตัวนี้คือยิงไกลๆก็ได้ครับนี่ไกลครับยิงระยะไม่รู้ ระยะของแมปนี้มันยังไงครับเอาพูดง่ายยิงไกลมากครับ นั่นแหละสมมุติเราจะวิ่งเข้าไปตีใช่ไหมครับอย่างตัวอื่นมันต้องไปตีระยะประชิดใช่ไหมครับรวมถึงลำแสงของ Titan ที วี Man ครับยังจะต้องไปปล่อยใกล้นะแต่ตัวนี้คือไกลๆก็เท่ากับเราวิ่งเข้าไปตีอ่ะหรือเกินอีกนะครับก็คือแบบปล่อยยิงฟรี สามสี่ ทีอ่ะประมาณนี้ครับนี่คือข้อดีของเขานะครับ นี่แหละครับส่วน skill สองนะครับก็จะเหมือนกันทุกตัวเลยคือ skill กระทืบ คือเราต้องกดมันจะเขียนว่า stomp นะครับถ้าเล่นบนคอมพิวเตอร์ก็เพียงแค่กด X ก็กระทืบแล้วครับแบบ พื้นสั่นสะเทือนนะครับนี่ถ้าอยากเทพนี้นะครับนี่ก็ต้องกระโดดแล้วกระทืบแบบนี้ครับนี่เห็นไหมครับ นี่โอ้โหเขาแปลงร่างนะครับ มีเพื่อนแปลงร่างเป็น Titan ที วี Man เออ นี่แหละครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ Titan Speakerman ครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ดี ตัวหนึ่งนะครับใครที่ชอบแบบยิงไกลๆไม่เน้นปะทะนะครับแบบยิงฟรีเยอะๆนะครับก็ตัวนี้ตอบโจทย์ครับก็ พิจารณาไปเลือกซื้อเอาก่อนก็ได้นะครับถ้าใครแบบ อยากเอาตัวไหนก็ลองชั่งใจดูก่อนนะครับตัวละแสนนะครับเลือกซื้อเอาได้นี่ครับแล้วตัวต่อไปเดี๋ยวจะมาปิดท้ายด้วยนี่ครับเห็นไหมเห็นตัวนี้ไหมครับนี่ที่เขาตีอยู่เนี่ย <laughs> ตัว Titan ที วี Man ครับเดี๋ยวจะพาไปดูเลยครับว่าตัวนี้โหดยังไงไปกันเลยครับ มาแล้วครับเหลือตัวเดียว มาไปดูกันว่าทีวีคอเป็นยังไงนะครับ ไหนล่ะ ขอดูเลยครับผมนี่แปลงร่างรอเลยครับมา skill แรกนะครับของ ที วี Man ก็คือเป็นการปล่อยลำแสงนะครับในกด Q อย่างนี้ครับ เอ ครับมันต้องมีเพื่อนคอยช่วยนะครับ ไม่รู้จะไหวไหม ครับ X ก็คือเป็นการกระทืบนะครับก็คือ Stomp นี่ครับกด X ก็จะกระทืบแบบนี้ครับ <laughs> อ๋อเขาโดดเหยียบเอาเหยียบด้วยอ่ะ เลือดลดเป็นน้ำเลยเว้ยเพื่อนฮิวช่วยหน่อย อืมอัดถ้าตีธรรมดาก็คือเป็นการแบบใช้กรงเล็บหรือดาบที่อยู่ตรงไหล่เราครับจะเรียกว่าดาบหรือว่ามีดดีนะครับ การตีธรรมดานะครับ นี่ก็จะใช้ skill ลำแสงนะครับปล่อยไปที่ ทีแมนนี่ครับทีแมน แล้วก็ทืบด้วย ลืมกระทืบนะครับ นี่ลำแสงผมหมดละ เออเออเร็ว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 รีบทำเวลา ไม่นึกไม่ฝันนะครับว่าตอนที่ผมจะแบบทำรีวิวไททันนี่จะมาถึง wave สองร้อย นี่นี่ครับ ตีธรรมดาก็จะเป็นแบบ ตีกงไม่ใช่ดิใช้มีดกรงเล็บไหมใช้กรงเล็บฟาดแบบนี้นะครับ เออเกือบเสียชีวิตเร็วเร็ว คราวนี้ผมก็จะตั้งใช้ปืนธรรมดาแล้วนะครับเร็ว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 ด่วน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  ด่วน ด่วน ว้าด่วนด่วน ผมนี่กดรัวๆเลยนะครับ เพื่อนทนไว้เพื่อน คนนี้ไม่รู้ผ่านสองร้อยหรือยังนะครับเดี๋ยวผมช่วยเขายิงก่อนแต่ดูทรงแล้วไม่น่าจะ มันต้องไททันอย่างน้อยสองตัวนะครับสองสามตัวถ้าเป็นไททัน หมดก็จะต้องใช้ ใช้ไททันอย่างน้อยห้าตัวนะครับในการที่จะผ่าน wave สองร้อยนะครับเท่าที่ผมชนะมานะ ศูนย์หมดเพื่อนเฮ้ยมีใครช่วยยิงไหมนี่ เสียชีวิต เสียชีวิตละ อ่ะ scientist เจอหน่อย เมื่อ minigun ปะทะ บอส scientist ที่ wave สองร้อยนะครับมามาเจอกันหน่อยครับอืผมก็ ยืนโยกนี่แหละไปไหนเฮ้ยมี Titan Speakerman มาด้วย อืม Titan Speakerman จากที่ผมเล่นมานะครับก็จะ บางหน่อยนะครับแต่เขาแบบยิงได้ไกลนะตัวที่ถึกที่สุด เท่าที่เล่นมานะครับก็คือ Titan Cameraman นะครับ พูดเลือดเหลือครึ่งนึงเหลือไม่ทัน นะครับ ไม่ทันจริงๆ <laughs> ไม่ทันของแท้เลย จะแปดวีแล้ว ถ้าผมใช้ปืนกลแต่แรกน่าจะทันอยู่นะ ปืน minigun ตัวนี้นะครับเรียบร้อยครับ ไหนขอถ่ายรูปก่อน โอ้ตัวใหญ่จริงๆนี่ เป็นยังไงบ้างครับระหว่าง Titan ที วี Man Titan Speakerman เอ้ยบัง โอ้แล้วจะพามาทำไม ก็ Titan Cameraman ครับสรุปอีกทีนะครับเท่าที่เล่นมาคือตัวที่ถึกที่สุดคือ Titan Cameraman ครับ แล้วตัวที่ครบเครื่องที่สุด damage แบบ สมดุลนะไม่ใช่สมดุลน่าจะเด่นกว่าเพื่อนนะก็คือ Titan ที วี Man นะครับ แล้วตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่ยิงไกลที่สุดก็คือ Titan Speakerman ตัวนี้นะครับ นี่ผมกระโดดให้ดูนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ยิงไกลที่สุดนะครับ ส่วน damage ไม่แน่ใจนะว่าจะแรงกว่าเพื่อนหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องให้น้องตัดสินใจเอานะครับ นี่แหละครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแบบ Toilet Frontier นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ